ถ้าคุณต้องเลือก accessory แค่เพียงชิ้นเดียวค่ะ ชิ้นไหนคะที่คุณขาดไม่ได้เลยระหว่าง ผ้าพันคอค่ะ หรือว่าแว่นตาดำคะ
ถ้าคุณเลือก A ผ้าพันคอ โค้ชว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด รักความเนี้ยบความเป๊ะ และอยากให้ภาพลักษณ์ดูอบอุ่นสุภาพมีสไตล์ ถ้าคุณเลือก B แว่นตาดำ โค้ชว่าคุณคือสายแบบเท่ มั่นใจ ชอบความคล่องตัวและมีเสน่ห์ลึกลับในตัวเอง การถอดแว่น เวลาที่เราทักทายหรือว่าพูดคุยกับใคร จะช่วยให้คนรู้สึกว่าคุณเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ดูทั้งเท่และน่าเชื่อถือค่ะ
ขอให้เลือก accessory ที่ไม่ทำให้กลบตัวตนของเรา แต่ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดูดีมากยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะคะเลือก accessory ชิ้นไหน คอมเมนต์มาบอกโค้ชบัวหน่อยนะคะ ระหว่างผ้าพันคอหรือว่าแว่นตาดำค่ะ